เดอะบอยจ่ายมาถึง Suárez ตอกแล้ว สับ อื้อหือชนคานอีกแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Arai Channel นะฮะ ก็คลิปนี้มีนักเตะอดีตกองหน้าตัวตึงของลิเวอร์พูลนะครับ ก็จะเป็นใครไปไม่ได้ หลุยส์ Suárez ค่าพลังโดยรวมถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ เองนะ ร่างนี้ถือว่าเป็นร่างที่น่าเล่นนะครับ เพราะว่าหลุยส์ Suárez ร่างเก่าเนี่ยเป็น skill move สามดาวนะครับ มาร่างนี้ถือว่าน่าใช้เลย มาสี่ดาวก็ลองจัดหน่อยนะครับ ค่าพลังโดยรวมก็พอได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ มาดูค่าพลังของฝีเท้านะครับ สปีดต้นเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย แต่สปีดปลายไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นสายเลี้ยงบอลอาจจะไม่ค่อยเร็วสักเท่าไหร่นะครับ Suárez ส่วนในเรื่องของการทำประตูดีอยู่แล้วนะครับ ความแข็งแรงความก้าวร้าวก็โคตรดีเลย work rate ดีด้วย แล้วก็ตัวนี้มีพลังแฝงยิงไซก้อยอย่างเดียวเองนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปลองดูนะครับว่า Suárez เนี่ยจะได้ทำประตูมากสักแค่ไหนนะครับ ก็คลิปนี้พยายามจะปั้นหลุยส์ Suárez คนเดียวเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูหลุยส์ Suárez ทำประตูกันดีกว่านะฮะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฮะ กอโย จ่ายไปถึงกูโดกัน ไหลยาวมาถึงเดอะบอย เอ้า คิดว่าจะเป็น Suárez นะครับ Suárez ไม่ได้วิ่งมานะ ก็ลูกนี้ไม่นับแล้วกันนะฮะ <laughs>
Well, as you can see, he doesn't mess about here, does he?
ขึ้นมา ไม่ทันนะเนี่ย
He's strong, well-balanced and skillful.
หา Suárez ไม่ เจอนะครับ
That's a top-class finish.
ไม่นับไม่นับไม่นับ ลูกนี้ไม่นับ คิดว่าเป็นลูกแถม มาแล้วเดลเปียโร เลี้ยงขึ้นมา งัดมาถึง Suárez ได้บอลอยู่ โอ้โห เรียบร้อย เอ้า ได้อยู่ แต่ปั่น โอ้โห ชนเสาอีก เรียบร้อยเลย Suárez เอาโอชา โอชา งัดมาถึง Suárez นี่ขนาดเล่นกับบอทแล้วเนี่ย แย่งโขกไม่ได้นะครับ โดนยิงลูกหนึ่งฝั่งตรงข้ามออกเลยนะฮะ แหมงัดอย่างนี้มาสวย ถือว่าลูกนี้เป็นลูกลองเล่นแล้วกันนะครับ โอ้โห คิดว่าจะไม่เข้าเนี่ย ถือว่าเป็นตัวลองยิงแล้วกัน ลูกนี้ ได้แล้วหนึ่งประตู
Well, just look at how poor the defending is here.
นับดีไหมเนี่ยจังหวะนี้
But I have to say, it's still a very tidy finish.
ยิงบอลซะได้
He looked really assured there.
แหมปั่นใส่ก้อยด้วย สวยจัด สวยจัด กันจ่ายที่เดบอยนี้ เดบอยไหลมาถึง Suárez เลี้ยงมาแล้วตอกหลุดแล้ว Suárez โยก เอาโอ้โห จาน จังหวะนี้ไม่ได้นะเนี่ย เอาเดี๋ยวเปโล ปั่นมั่วๆแล้วกัน เรียบร้อยครับ เข้าเลย Suárez ถ้าหลุดจังหวะเมื่อกี้นี่เรียบร้อยแน่ๆฮะ กะว่าโยกหลอกแล้วปั่นเลยนะ สะดุดครับ มีสองตัวประกบเรียบร้อยเลย ลูกนี้ก็ไม่นับเนาะ ไป โอชาจ่ายมาที่ไลท์มาถึงเดลเปโลมาถึงเดอะบอยนี้โอ้โหจะจ่ายให้ Suárez งัดเข้าไปที่ Suárez ซัดเต็มข้อครับจ่ายมาถึงหน้าโกขนาดนี้ ประเคนให้ยังสวยครับลูกนี้ถ้าจบไม่ได้เนี่ยไม่ใช่แล้วนะ นี่จังหวะเดลเปโลงัดมาครับ
Easy finish in the end, but what was the keeper thinking? That's a poor bit of defending.
เท้าซ้าย วอลเกอร์ จ่ายไปที่ไรท์ มาถึง Suárez โยกหลอก Suárez ง้างแล้วปั่น โอ้โหมันเป็นอะไรกับเสา เรียบร้อยเลย เอาเดลเปโลไหลให้ Suárez โยกครับ Suárez วิ่งมาแล้วโอ้โหค้างด้วยขอยิงลูกไกลอือหือ เอาได้เวลาแล้วชูตโอ้โหติด เพราะว่าช็อตไม่ได้เลย
And that came off the defender, so it'll be a corner.
เน็ตแดงเหลือเกิน ยังไงก็ได้เปิดมุมครับ Suárez อยู่ไหน Suárez หรือเปล่าน่ะงัดมาที่ Suárez ง้างกลางอากาศโอ้โห ทีลูกนี้ยิงเข้า สงสัยถนัดลูกบอลเล่นะครับ Suárez ลูกปั่นเนี่ยสงสัยจะไม่เหมาะเท้าซ้ายอ่ะ
Well, here's the replay, and it's a really inviting ball played into the box, begging players to attack it. And when he gets onto it, he holds off the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball.
อือหื อ ได้เรื่องเลยจังหวะนี้
That's a top-class finish.
ไหลจ่ายมาที่เดเวโล ไหลมาถึงเดบอยนี้เดบอย ตัวเลสมาแล้วงัดกลับไป Suárez
And a goal from Luis
มีแหลกด้วยมีแหลกด้วย
to open the scoring.
ถ้ายิงไม่ได้ลูกนี้นี่ถึงก็เลิกเลยนะ Suárez
Well, let's take another look, and I'm not sure
เอาเรื่องเอาเรื่องเดบอยใจสวยอีกแล้วนะครับจังหวะนี้
Just look at his position. He made it far too easy for him to score.
แหมเต็มเต็มครับ เท้าซ้าย
But how would you assess what you've seen?
เอา
Well, it's been a tight game so far, but they've just had that little bit more quality on the ball, particularly in midfield, where they've just started.
ได้อยู่ได้ อยู่ ให้เดลเปีย โร ถึงย้อนกลับมาจ่ายมาที่ Suárez โยกหลอกไปหนึ่งทีง้างแล้วสับโอ้โหเต็มเต็มครับ โดนปัด
Of goal. Keeper has
ได้เปิดมุมอีกแล้ว
Well, they've won themselves a
ไหนวะนะโซเลส
chance, perhaps, to add
งัดยาวมาที่
security.
Suárez ไม่ได้โขกเอาโขกนี่ว่า
Straight at the keeper, but technically good goal.
โดนเปิดมุมบ้างนะครับ งัดมาแม่ได้แล้ว ใครวะเนี่ย อ้าว Suárez อย่างนี้ วิ่งยาว ตอกหนีเอารอดอยู่ ได้เรื่องได้เรื่องแต่เลี้ยงบอลช้าเนี่ยโอ้โหช้าจัด ยังได้อยู่ ง้างแล้วปั่น
Easy save.
แรงไม่พอนะครับองศาไม่ได้ เขานะโอ้โหวินนี้โดน วอลเกอร์จ่ายที่เดลเปโรอีกแล้วนะครับ
Del Piero.
Suárez
Okocha.
Suárez ที่เดิม ไปวิ่งไปแล้ว
It's with Del Piero.
เดอะบอย นี้
De Bruyne now.
โอชาไหลมาถึง Suárez หมุนตัวแล้วปั่น
Suarez. Wonderful chance.
อือหื
And a goal from Luis Suarez to open the scoring and give his team a lift.
อจังหวะนี้ลุ้น กะว่าไม่เข้าแน่ๆถือว่ายิงดีถือว่ายิงดีตัวนี้
Well, as you can see, he's a dangerous runner with the ball.
หมุน ตัวโชว์ไปทีนึงนะครับ
He has such good balance and pace.
คิดว่าจะโดน tackle นะ
That's a top-class goal, isn't it?
เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่ บาฮิม
Brahim. Bruno Fernandes.
บรูโน่เฟอร์นันเด ส
Well, he's certainly not.
จ่ายมาที่โอ้โหดักลิส เรียบร้อยเลย
This contest.
รวดเร็วทันใจเหลือเกิน
So,
ดูการไหลมาที่เดลเปียโร
Del Piero.
เดบอยจ่ายมาถึง Suárez ตอกแล้ว สับ ชนคานอีกแล้ว กองหน้าอุรุกวัยนี่ยิงชนคานเก่งเหลือเกินนะ
And the attack fizzling out. Vinicius Junior.
พอกับนูนเยสเลย โอเคครับเราไปดู Suárez ก็สำหรับ Suárez สายเลี้ยงบอลน่าจะไม่เหมาะนะครับ ความเร็ว speed ต้นถือว่าดีนะแต่ speed ปลายไม่ค่อยดีเลี้ยงบอลก็ช้านิดนึงนะครับแต่ผมไม่ได้ train หรือเปล่ามันก็เลยไม่เร็วอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ยังดีที่มีสภาพร่างกายที่ดีนะครับว่าเบียดบอลได้แล้วก็เลี้ยงบอลโอเคเลยแต่เรื่องการยิงก็น่าจะยิงได้เรื่องอยู่เหมือนกันแต่เท้าซ้ายรู้สึกว่ายิงไม่ค่อยเข้าเลยนะครับชนคานชนเสาตลอดเลย แต่เท้าขวาเนี่ยยังไงก็คมอยู่ละ การโขกก็ดีอยู่เหมือนกันความแข็งแรงก็โคตรดีเลย Suárez สำหรับสายฟรีถ้าแลกตัวนี้มาใช้ก็ถือว่าน่าสนใจนะสายทำชิ่งเลี้ยงบอลจ่ายเกมทำบอลทำชิ่งไปครับเปิดโขกก็ได้นะ Suárez คิดว่าโอเคอยู่เหมือนกัน และที่น่าเล่นก็คือมันเป็น skill move สี่ดาวด้วยถ้าเป็นร่างสามดาวจริงๆมันก็น่าเล่นนะครับถ้าสำหรับคนที่ชอบเล่นสี่ดาวร่างนี้ก็น่าเล่นนะครับยิงธรรมดาก็ติดยิงไซก้อยด้วยนะครับตามพลังแฝงเลย ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะแต่ร่างนี้ก็เล่นไม่ค่อยเข้ามือนะครับยิงไม่ค่อยได้เลยไม่รู้ว่าไม่ได้ train หรือเปล่าแต่บางตัวที่ผมมาเล่นแล้วมันไม่ได้ train มันก็ยิงได้เยอะนะครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ครับผม